ค่ะมื้อนี้สิแกงไข่มดแดงค่ะ อันนี้ไข่มดแดงค่ะ อันนี้เนื้อปลากระพง สิมาแกงใส่เห็ดค่ะ ใส่เนื้อปลากระพง เห็ดบ่ตัดเลยค่ะ เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด ต้นยาวยาวเห็ด ฝนตกเลยค่ะ ฟ้าฮ้องหึมหึมตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าว่ามีแดด แดดบ่ถึงชั่วโมงซ้ำฝนมา ตกคือเก่า แกงไข่มดแดงมีแม่เป่งนำเลยค่ะ ผสมกับแม่เป่ง มันสิออกเปรี้ยวๆ ปลากระพงแช่ช่องฟรีซแล้วสีซีดเบิด ใส่ใบกะเพราเพื่อดับกลิ่น ดับกลิ่นคาวปลากระพง แกงนี่แกงหยังก็สร้างเลยค่ะ สิปรุงรสก่อน ปรุงรสแล้วจั่งเอาเครื่องลง อันนี้ก็ปรุงรสรสแล้วเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาเนาะค่ะ ผู้ใดชอบรสดีก็ใส่รสดีไปได้เนาะค่ะ ผู้ใดชอบแป้งนัวใส่ไปได้ เพราะว่าเราปรุงเครื่องแล้วเราจั่งค่อยเอา เอ้ยปรุงรสแล้วเราจั่งค่อยเอาเครื่องลงค่ะ แล้วก็ถ้ามันขาดหยังซีมแล้วเราค่อยเติมทีหลังได้ค่ะ เพื่อว่าเอาความนัวเนาะค่ะ บ่ต้มก่อนบ่แกงก่อนแล้วจั่งมาปรุงทีหลัง สิปรุงน้ำมันไปก่อนให้มันนัวซะก่อนแล้วจั่งค่อยมาเอาเครื่องลง ปลากระพงก็เอาลงแป๊บเดียวมันก็ได้ละค่ะ มันเปื่อยเร็ว ปลากระพงสุกก็จั่งสิเอาไข่มดแดงลงแล้วก็สิได้เลยเนาะค่ะ ต้มโดนบ่ได้เนาะค่ะ ไข่มดแดงกับแม่เป่งค่ะ ลงแล้ว ใส่แม่เป่งเอาความเปรี้ยวค่ะ แกงไข่มดแดง ใส่แม่เป่ง มื้อนี้แม่เป่งหลายหลายเอามาใส่เบิดเลย ที่แรกว่าสิขั่วบ่ขั่วค่ะ เลยเอามาแกงกินดีกว่า แซ่บๆเลยค่ะ มันออกเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่ง ปลากระพงก็ได้แล้ว อันนี้ใส่แม่เป่งเข้าไปนำเอาความเปรี้ยวค่ะ แม่เป่งมันสิออกเปรี้ยวๆ แกงใส่เนื้อปลากระพงค่ะ สดน้ำร้อนๆ ปลากระพงมาจากฟาร์ม ปลากระพงก็เปื่อยแล้วค่ะ